ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง
อันนี้ก็
ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาเซียนหนองคายเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่สามตุลาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก เก้าสี่แปด หกห้าสี่ ครับเลขล่างก็ออกแปดหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาก็หลุดได้พี่น้อง เข้าแต่เลขวิ่ง นี่นะครับ วันศุกร์ที่สามตุลาคมสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งลูดห้ากับเจ็ดพี่น้อง หากับเจ็ดก็มาหานะพี่น้องเนาะแต่ว่าชุดวินเป็นโมมา ศูนย์หนึ่งสองนะครับ จับคู่ก็เลยหลุดไปนะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพอเตรียมผ้ามาติดตามต่ออีก ครับกับลาวพัฒนาเซียนหนองคายเนาะพี่น้องเนาะ ครับ
ยาย บ่ยายบูดหรือยัง
บูดแล้ว มันจะได้กินของ มันอะไรว่ามันไม่ต้องกิน
ยายแซ่บบ่ มาม่านี่แซ่บ แต่มื้อนี้ยายนาเอามาคือกันแต่มันเผ็ดสิเป็นบ่
ไม่เป็น
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ครับชัดเจนเนาะพี่น้อง
อะไรกินเขา
ครับบนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสองนะครับ
มีคนร้อง
ครับชุดวินนะพี่น้องเนะ ครับ ครับหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดนะพี่น้อง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะครับ สองห้า สองหก สองเจ็ดนะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ครับเน้นสี่หาง ครับส่วนตัวกันพี่น้อง ครับสามห้าสามหกนะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่หกตุลาคมสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย
แล้วก็อันพ่อ
ครับบนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดเต็มชุดวิ่นเพิ่นกันหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ด พี่น้อง ครับจับคู่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองห้าสองหกสองเจ็ดเนาะพี่น้อง ครับเน้นหนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้าสองหก ครับกันเลยกะ สามห้าสามหกเนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อกดกระดิ่งกด ติดตามไว้นำกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้โชคๆมันๆกันพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม